ครับวันนี้นับตังจะมาเล่นกีตาร์ให้ดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเพื่อให้เป็นกำลังใจทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ ลงขึ้นเรือไปลงลงขึ้นขึ้นลงลงโอ้ไม่ใช่ ลงลงขึ้นขึ้นลง ลงลงขึ้นขึ้นลง ลงลงขึ้นขึ้นลงลง หาดทรายงามเห็นปูลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นลง ดูสิดูดูสิดูหมูป่าลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นลง กุ้งหอยนานา ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นลง อืม อืมลง โอ้ไม่ใช่ผิดผิด ลง ลงลงขึ้นขึ้นลงลง อืม
ไม่เห็นร้องเพลง
สวัสดีครับจบแล้ว
อ่า พูดสิ พูดสิ
วันนี้ขอตัว
พรุ่งนี้หนูจะเก่งขึ้น
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ